กัน3ฉบับ ฉบับแรกเนี่ยเป็นจดหมายที่ เราเป็นจดหมายที่คปน.ที่ 3/2564 นะคะ เรามาแสดงความขอบคุณและชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีที่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยในแนวทางที่ถูกต้องนะคะ ในขณะเดียวกันช่วยเหลือชาวบางกลอยแต่ก็รักษาทรัพยากรป่าต้นน้ำแล้วก็ป่าที่อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าของแก่งกระจานด้วย อันนี้เป็นจดหมายฉบับที่1ที่มาชื่นชมและขอบคุณนะคะ เรามีจดหมายอีก2ฉบับนะคะ ฉบับที่คปน. 5/2564 จดหมายฉบับนี้เนื่องจากว่าเราเห็นว่าคณะกรรมการที่ท่านนายกแต่งตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาบางกลอยเนี่ยนะคะ โดยมีท่านรัฐมนตรีช่วยมนัสธรรมนัสนะคะเป็นประธาน องค์ประกอบของคณะกรรมการมีแค่ 28 คน มีหน่วยราชการแล้วก็มีกลุ่มที่สนับสนุนให้ชุมชนเนี่ยทำไร่หมุนเวียนในป่า แล้วก็เป็นกลุ่มนักวิชาการทางด้านสังคมวิทยาเท่านั้นนะคะ นักวิชาการทางด้านนิเวศวิทยา ทางด้านนิเวศลุ่มน้ำ ทางด้านนิเวศป่าต้นน้ำ เรื่องสัตว์ป่า เรื่องการจัดการอุทยาน ไม่มีอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ เราขอให้ท่านนายกได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่า มันจะได้สมดุลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการพิจารณาแก้ปัญหาชาวกะเหรี่ยงบางกลอยเนี่ยจะต้องกระทำด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และต้องมองมิติทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านคนด้านสังคมที่ทำกิน หรือด้านระบบนิเวศ จะต้องมองทุกด้าน การแก้ปัญหาจึงจะยั่งยืน ถ้ามิเช่นนั้นเนี่ยมองด้านใดด้านหนึ่งจะแก้ปัญหาไม่ยั่งยืน และถ้าไม่ตั้งคณะกรรมการทางด้านนิเวศทางด้านสัตว์ป่า ที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูแลด้วยเนี่ยภาคประชาชนที่อยู่ภายนอกก็จะไม่ยอมรับ แล้วก็จะเกิดการเคลื่อนไหวภาคประชาชน เราก็คิดว่าทางท่านเราจะขอให้ท่าน นายกรัฐมนตรีเนี่ย ตั้งคณะกรรมการทางด้านนิเวศวิทยา แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์ป่า แล้วก็เรื่องลุ่มน้ำเนี่ย เข้าไปด้วยนะคะ แล้วไปพูดคุยกันในที่ประชุมมีเหตุผลอะไรมีความเห็นต่างกันก็แลกเปลี่ยนหาหลักฐานมาคุยกันดีกว่าที่จะไปพูดกันข้างนอกห้องประชุม หรือไปพูดกันข้างถนนหรือพูดกันฝ่ายเดียว อันนี้คือจดหมายฉบับที่2ค่ะ และในซองเดียวกันนี้นะคะ ก็เป็นจดหมายฉบับที่3ซึ่งสำคัญมากที่สุดของเราที่เรามาวันนี้ ก็คือจดหมายที่คปน.ที่ 7/2564 อันนี้เรามายื่นหนังสือขอท่านนายกได้โปรดกรุณา พิจารณาให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ มีการประชุมอีกครั้งหนึ่งแล้วยกเลิกมติอกพ.ของกระทรวงที่ให้คุณชัยวัฒน์ออกจากราชการ เนื่องจากว่าคุณชัยวัฒน์เป็น ผู้พิทักษ์ป่าที่ทุ่มเทเสียสละทำหน้าที่ตอนที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและจนกระทั่งปัจจุบันในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 ที่อุบลราชธานีเป็นผู้โดดเด่นมากเป็นผู้ที่ทุ่มทำงานอย่างทุ่มเทเสียสละและมีการจับกุมดำเนินคดีผู้ที่ทำผิดกฎหมายแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีอิทธิพล มีบารมีเขาก็กล้าจับนะคะซึ่งหาผู้พิทักษ์ป่าเช่นนี้ได้ยากเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า อย่างมากของกรมอุทยานแล้วก็ของกระทรวงแล้วก็ของประเทศชาตินะคะฉะนั้นเนี่ย การที่ปปท.มาชี้มูลความผิดให้คุณชัยวัฒน์ออกเนี่ยนะคะเมื่อพิจารณาโดยรอบคอบแล้วจากการที่ดิฉันได้ศึกษากฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องได้ปรึกษาท่านผู้พิพากษา อัยการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเราสรุปได้เลยค่ะว่าปปท.คณะกรรมการปปท.ไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะชี้มูลความผิดคุณชัยวัฒน์ในข้อหา 157 ตามประมวลกฎหมายอาญาและความผิด ตามมาตรา 81 85/1 นะคะวงเล็บ1เนี่ย ของกฎหมายข้าราชการพลเรือนเนื่องจากว่า กฎหมายปปท.ให้อำนาจในการชี้มูลเรื่องทุจริตเท่านั้นแต่คุณชัยวัฒน์ไม่ได้ทำการทุจริตฉะนั้นสิ่งนี้ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปท.ที่จะลงมติลงโทษคุณชัยวัฒน์ นะคะเป็นมติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะด้านที่สอง หนังสือรายงานชี้มูลความผิดคุณชัยวัฒน์ ก็กระทำโดยอคติ ทำโดยมิชอบมีการอ้าง คำสั่งศาลปกครองสูงสุดว่าคุณชัยวัฒน์ทำเกินกว่าเหตุแต่ข้อเท็จจริงเขียนไว้รายละเอียดในจดหมายฉบับนี้ว่า ศาลพิพากษาศาลปกครองสูงสุดพิพากษาเรียบร้อยแล้วว่า คุณชัยวัฒน์หรือกรมอุทยานได้ดำเนินการจับกุมผู้ที่บุกรุกป่าตามมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2504 อย่างถูกต้องสมควรแก่เหตุและมีความอะไรที่เสียหายฉะนั้นการกระทำของคุณชัยวัฒน์ชอบด้วยกฎหมายแล้วฉะนั้นจึงไม่มี